เพิ่นให้เฮามาส่ำใดก็ถือว่าส่ำนั้นเนาะอาศัยเงินผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเฮาก็ได้มาเฮ็ดต่อเติมให้น้อง ลำพังเฮาเองนี่โอ้ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเนาะสู่หม่องสู่บอนเด้อบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังจากเพิ่นยกเสาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยถือว่ามื้องามยามดี เพิ่นยกเสาขึ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ตอนนี้ทางสร้างเพิ่นก็ กำลังแบบ เฮ็ดให้มันเที่ยงเนาะไปเอ เฮ็ดให้มันเที่ยงแล้วก็เทปูนฮัดผู้ผู้ทุสำเร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตั้งขึ้นเนาะตอนนี้ทางสบุญกะสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งทางทีมงานสร้างเพิ่นกำลังลงมือเฮ็ดต่ออีกอ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจให้เสมอมาเนาะก็ขอบคุญขอบคุณไปเบิดสู่หม่องสู่บอนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาให้บุญค้ำนำสู่เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ โอ้ย อ้าคือไวแถบวันนี้ยกขึ้นแล้วอันนั้นรถ อ้าเจ้า อันนี้จังแม่นสร้าง โอ้เจ้า อ้าเพิ่นเตาะเลยเท่เลยแล้วบ่ไอ้นี่โอ้ เอาแบบทันสมัยเลย แบบรุ่น ห้าจี จ้างนี่บ่ <laughs> ปกติ สาม สี่จี บัดนี้ ห้าจี ได้นี่ โอ้เจ้าบ่ธรรมดาเด้อ โอ้ เตาะยกขึ้นเตาะแล้วก็เทหัดเลยให้มันแข็งแล้วอ่ะ โอ้ ก็ได้หนึ่งต้น บ่ต้องว่าเตะแล้วมาเทมหลังติ อืม อันนั้นแล้ววัดละบ่นี่ไอ้
ยัง
เออ
ถ้าก็ได้ต้นเดียวเลยนี่
โอ้
เที่ยงประมาณเที่ยงบ่ได้แล้ว
เออเออเออหาคอยเฮ็ดคอยไป เมื่อยก็พักหนักก็เซา
ช่วงเขาย่อ
อืม
ดิ่งมันได้ปะเนี่ย
เออเออ ดีแล้วเฮาเอาขึ้นวิทย์แหละ อืม อืม เสาเอคุมละล้อคุมละล้อบ่ คุมละสามล้อ เออ คักแน่อลิเหรอ ป้าอาสบายดีสาวน้อยสองสาว สาวน้อยอ้อยขวัญ นั่นวะ <laughs> ป้าผู้เพิ่นกำลังสีนั่นสาวได้อีหล่ะวันนี้ อืมกะเกียมแนวกินแนวอยู่ เดี๋ยวเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวเพิ่นกะกินข้าวกินน้ำกันพักผ่อน สุมเจ้ากะมันแดดแล้วก็พากันอยู่ห่มอยู่เงาเด้อ อ่าไปะผู้ย่างไปผู้โอ้ยดีใจน้ำน้องๆเพิ่นเพิ่นน่ะ อืม หืม
เอาตามนั่นนั่นแล้วป่ะเนี่ยไปเฮ็ดได้ที่เขาก็ตามเสียงแล้วป่ะเนี่ย
เออทางน้องๆเพิ่นไปผู้อ่ะเดี๋ยวจังไปนำ หิวแล้วบ่ ทีมงานสร้างเฮาหิวข้าวแล้วบ่
ยังยังยัง
บ่หิวแล้วบอกเด้อ
แล้วพูดได้
ให้แล้วพู
แล้วพูดได้
โอ้แบบเตะแล้วยังแล้วยังกิน
โดย
อ่าอ่าแบบนั่นแหละก็บอกได้ บ่ยากดอกเนาะรุ่นหาจีบ่ต้องย่าน ควัดขี้ดินขึ้น อ้าวแล้วไปถอกใช้กินนี่ พูดบ่อ๋อ คุมหนึ่งสามล้อเพิ่นน่ะ พี่ เต็มแล้วทั้งน่ะ เราก็ได้คุมหนึ่ง อ่ะเพิ่นแหละหลังจากคันว่าแห่ทรายมันบ่พอก็ให้ทางซุ อันสร้างเพิ่น แต่มันนั่นเฮาจังสิสั่งมา อันกะกะพ่อว่าสะเทไอ้ตีนมันนี่ไอ้
อยู่มันก็พอ
เออคันพ่อแหละคันว่านั่นแหละจังสิสั่งใหม่
มันก็เหลือหั่นแหละ
<laughs>
พอเทคานพอแหละ
อืมๆมันนั่นแหละจังสั่งใหม่เนาะ
แม่
ตัวนี้ก็ ว่ามันต้องใส่เฮใส่นั่นลายเนาะ เออจ้ะ
ถ้าสี่สี่เม็ดก้อนนะพอเบิด
หืม
ว่าถ้ารถสี่เม็ดก้อนนะพอเบิด
จักเพิ่นว่าเพิ่นว่าสี่เมตรก้อนเฮาก็บ่จัก ถามว่ารถเจ้ารถน้อยหรือรถใหญ่เพิ่นว่าสี่เมตรก้อนเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเพิ่นเว้าสิแล้วเพิ่นเว้านะ
พอ เบิ่งคือกองใหญ่อยู่เบิ่งนะ
ใหญ่อยู่ถามแล้วแล้วว่ารถสี่เมตรก้อนแล้วว่าถามว่า ก็สิพออยู่บ่จักให้รถเลยสิเพราะว่าพี่กับท่านแนวขึ้นเนาะ พี่ทางลมมันก็ อ่ะบ่พอก็จังสั่งใหม่ พี่ บ่ธรรมดาทีมงานสร้างนี่ พี่สร้าง อื พี่อันนี้เราก็มาไว้ใครก็โยมน้ำก๊อกเมื่อวานนี่นะติ โยมไปโยมมาบัดขาดซับ โอ้ โต พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง พาลำเบิ่งไกลๆก่อน อ้าที่เถอะ โอ้ย ซ้ำรถเม อ่ะจังใดกะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะถ้าว่า คือกันถ้าผู้ท่านผู้ใหญ่ใจดี สงสารหรือว่าเมตตาน้องก็สานฝันน้องให้ สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะตอนนี้ก็เริ่มแล้ว ก็ถือว่าใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่พอสมควรเนาะ หกเมตรคูณสิบสองเมตร เพราะว่าเฮือนสิบห้าต้นนี่ถ้าว่าเอายับเข่ามันก็สิน้อยแต่ ทางสร้างคนน่ะเนาะอ่ะได้ส่ำใดก็ส่ำนั่นนะพี่น้องเอ้ย ว่ามันเฮาก็อาศัยเงินในถุงผู้ใหญ่เพิ่น บ่แม่นเงินเฮา เพิ่นให้มาส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ เพิ่นให้เฮามาส่ำใดก็ถือว่าส่ำนั้นเนาะอาศัยเงินผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเฮาก็ได้มาเฮ็ดต่อเติมให้น้อง
สุขของคุ้ง
ลำพังเฮาเองนี่โอ้ยแต่เฮือนเจ้าของก็ยังบ่แล้วเนาะ อ่ะจังใดก็ซอยๆกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ถ้าบ่ได้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นบ่ได้ขึ้นได้เสานี่ ผู้หนึ่งแนวหนึ่งผู้สองแนวสอง สมทบเข้ามานี่ หลังจากตั้งเสาหรือว่าเทคานก่อแอวเทคานเนาะ เดี๋ยวก็สิถามทางอ้ายสร้างเพิ่นเพิ่นว่าว่าเสาเพิ่นนี่เพิ่นฝังลงห้าสิบเซน เสามีอยู่สี่เมตร คันสิให้เพิ่นก่อแอวก็สิประมาณห้าสิบเซน อ่าก็เหลืออยู่สามเมตร ให้แอวเพิ่นนี่ขึ้นประมาณห้าสิบเซนพอดี เอาขึ้นสูงแล้วก็ บ่มีดินถมเพิ่นว่าห้าสิบเซนก็พอดีแล้วเนาะ เอาแอวขึ้นนี่ประมาณห้าสิบเซน เพื่อเทพื้นเพื่อมีเงินติดตากะโล อ่าแต่ งาม ทางไอ้รถมันก็ได้ ทางไอ้สร้างเฮา อ่ะตอนนี้เพิ่นกำลังอันนี้ โอ้ โอ้ตัว ก็ได้ต้นสองต้นนี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดนี่เนาะ อืม
พอป่ะตัวนี้
คนจะตักกูถูก ตก
อ่ะลอดเข้ามาลอดเข้ามาอ่าจังสั่นแหม
ลูกผู้หญิง
อ่า <laughs> ลูกผู้หญิงสุกและต้มปลาฮะ
สุกแล้ว
มีอย่างแน่เตรียมมาบัดนี้
มีก้อย
ฮะก้อยหยังน่ะ
ก้อยปลา
ก้อยปลา ให้ก้อยปลา
ยังบ่ทันได้ก้อยเนาะ
อืมปลาไม่ใส่
ซื้อมาแต่ตลาด
โอ้ประตูบ่เห็ดนะ อ๋อไผเห็ดก้อย อันนี้บ่ซอยอันนี้บ่แบบนี้บ่
ลูก โดย แม่เฒ่า
อ๋อ ซอยปลานิ่นบ่
โดย
อ๋อเอาปลานิ่นมาก้อยว่าซั่นเนาะ อ่าอาหารเที่ยงเดียวเพิ่น อันนั้นตีนเสาเพิ่นนั่นแล้วก่อนจังหาให้เพิ่นกินเพิ่นว่า
โดย
ถามเพิ่นแล้วเพิ่นยังบ่ทันได้อยากว่าซั่นเนาะ ฮ่าเด้อโล่งอกเอาเสาขึ้นแล้วแล้วบัดนี้ เอาเสาขึ้นแล้วแล้วก็เพิ่นก่อแอวเทคานให้แล้วก็เฮาก็ไปหา อันตัดไม้เพิ่นบ้านแล้วบัดนี้ สานฟ้ากระตาด <laughs> มาขังว่าก็มานอนแล้วบัดนี้ <laughs> เคยบ่จักฝากระตาด เออบ่เคย โอ้แสดงว่าบ่ผ่านแม่บุญนี่ผ่านมาเบิดได้สะจักฝากระตาดแล้วก็เอาใบตองมาห่องขังฝาเรือนเด้บ่เคยบ่ โอ้ทันสมัยอีก แม่บุญนี่จักตอกแล้วก็สานเป็นตาหน้าตาหม่องตาหม่องแล้วก็ตอกเหน็บบาดนี้ ห้องขึ้นเป็นฝาเรือนบาดนี้
มีแต่แม่เฒ่าแม่เฒ่า
แม่เฒ่า
แม่เฒ่าสานสาดเป็น
สานสาด
แล้วก็เฮ็ดพวงกะแจก็ได้
อ๋อเจ้าเฮ็ดได้บ่
บ่เป็น <laughs>
คันเฮ็ดได้เฮ็ดมาฝากแม่บุญเด้อ
แม่เฒ่าเฮ็ดเป็น
เอออือๆๆเฮ็ดเด้อเฮ็ดฝากแม่บุญเด้อ
สิลองเฮ็ดก่อ
พวงกุญแจเฮ็ดงามๆเด้อเอาเอาหยังสานเอาหยังสาน
เอาเสือกฟางเลยมาเฮ็ด
เอาอันแนวอิหยังเกาะ
ถ้าสานหั้นเอาเชือก
สะเอ๊ะ เอาเสือกอันนั้นเดะ เสือกแข็งแข็งน่ะ
เสือแข็งๆอ๋อเจ้าสานเป็นบ่คะสานน่ะ
บ่เป็น
บ่เป็นต้องเรียนนำแม่ตู้แหล้วเนาะ จักหน่อยบัดใหญ่มากกว่านี้ผัดโอ๊ยเฮ็ดบ่เป็นซ้ำว่าซะ อืม
แนวช่วยข้าวเดะ
อืม
เลา เขาเจ้าเอาอันนั้นมาให้เลาเฮ็ดเลาก็ยังเฮ็ดได้
เฮ็ดหยัง
แนว
กระเบียนเด้ ช่วยข้าว
อ๋ออันสานเอาน่ะบ่
โดย
โดย
อ๋อ อ๋อๆตัวใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอาเนาะ
โอ๊ย ร้องอยู่
มีหยังฮ้องนะขี้กระตึก
ตีมันอยู่ในบ่
เดี๋ยวซื้อยาฆ่าพยาธิมาให้ผู้ละชุด
โอ้เขาบ่ได้อยู่มันมื้อเลยเรากินอันนี้นะ
ฮะ
เรา
สงสัยพยาธิหลายแล้วนี่จ้อย
เราเคยกินแล้วมื้อน่ะเทื่อหนึ่ง
เคยกินแล้วบ่
กินสองเม็ด
เฮิงปานใด
มื้อนะ กินอยู่ในโรงเรียน
เฮิงๆแหละ
อ๋อ
นายครู
เกือบตายติมื้อน่ะ
เอามาให้หยำ
โอ้ก็แต่น้อยๆผมบ่ตายดอกกินยาถ่ายพยาธิว่าสิตาย
กลืนบ่ลง บ่อีหยัง
เห็นมันออกบ่
<laughs> บ่บ่แม่น
บ่
มันกัดไส้เด้บ่เราบ่ถ่ายมันที่เฮ็ดให้เรามักเจ็บท้องอันนั้นแหละที่พยาธิมันขดกันเด้มันเกี่ยวเข้า
มันออก ขี้กระตือ
แม่นเว้านั่นน่ะ
เฮ้
อืม
ย
มันเกี่ยวไส้มันต้องกินยาถ่ายออกอย่างบ่ได้ให้ปีละเทื่อเพิ่นว่า
โดย
เราก็
กินก็แต่ยังน้อยพู้
บ่ ตอน ม. หนึ่ง
โว้เตอ
หากแต่ว่าบ่ได้กินเดะ
แม่บุญก็ถ่ายได้แม่บุญก็สิบปีกินเทื่อหนึ่งแม่บุญก็ <laughs> เพราะแม่บุญบ่ได้กินดิบ
แบบเราเรากินแล้วแบบ มันปุ้นท้องหั้นนะ มันมันมัน
อืมซุเจ้าเคยกินบ่ลาบซี้นดิบแบบนี้เคยกินอยู่บ่
รับสิบ่
หือ
มีมีแต่ก้อยปลา
ก้อยปลาปลาแม่บุญบ่เคยจักเทื่อจะกินเด้ออีหล่าเป็นกินก้อยปลาดิบมันบ่ดีเด้อ
แซ่บ โดย
เออบ่กินสุกก่อนจั่งกินแม่บุญบ่กินได้ก้อยปลาดิบ
เราก็
กิน
อั่นอุ่นหน่อยหนึ่งไอ้
เออคันเราคั่วก่อน
ก้อยกุ้งหั้นน่ะ
มันเฮ็ดให้อั่นท้องเราบ่ดีเดะคันเรากินดิบ
ก้อยกุ้งน่ะแฮ่งกะคักก้อยกุ้งเนาะกินดิบๆซ้ำ
คักหั้นแหล้วมันสิพยาธิเต็มไส้
เราบ่มัก มื้อนั้นเรากิน ผื่นเต็มเบิด
พุ่นท้อง แน่
หืนเต็มจนหมดถ้วย
บ่กิน
ปาที่โธ่
ไปกินอ่อมเขียดเดี๋ยวนี้ มื้อ มื้อหน้าลงไปหาเขียดเนาะ
เอาไปหาแล้วไปหาเขียดเด้อ
ปล่อยเลยเด้เมื่อกี้นี่ก็ได้
เออมื้ออื่นนี่ก็เราก็ต้องเตรียมออกมาน้ำในไว้ให้ช่างเพิ่นแต่ละมื้อเด้อบ่ต้องให้แม่บุญบอกเด้อ
โดย
โดย
เออต้องออกมาโลดแม่บุญบ่ทันมาเจ้าก็ออกมาก่อนโลดมาท่าอยู่พี้
โดย
เออเป็นเตรียมมาให้เพิ่นบ่มีแนวหยังก็ให้มีน้ำคนเราน่ะมันขาดน้ำแล้วมันอยู่บ่ได้
โดย
อืมข้าวน่ะเป็นข้าวนี่เพิ่นแม่บุญนี่อดข้าวอดได้แล้วอดน้ำอดบ่ได้เบิดมื้อนี่บ่กินข้าวได้อยู่แต่บ่กินน้ำนี่ตายคักๆโลดต้องมีน้ำมาให้เพิ่น
เราก็ว่า มีน้ำก็บ่มีข้าวเราก็
เอายังไคใด
บ่บ่ไค
เรากินข้าวแล้วบ่ได้กินน้ำนี่
แค้นนั่นแหละ
เจ้าลองเบิ่งแม้
บ่ถ้าว่ามันมีสองอย่างเราก็เออไค
อ้าวก็นั่นแหละที่บ่ได้นี่ให้มีน้ำมาก่อนเพราะว่าเวลาเราหิวข้าวเรากินน้ำลงนี่มีแรงใดคันเราหิวน้ำกินข้าวลงนี่แฮ่งเหนียวข้าวต้องอย่างเบิดนั่นให้มันมีสองอย่างน้ำนี่ต้องมาเป็นหลักเลยเพราะว่าช่างเพิ่นเฮ็ดเวียกเมื่อยเพิ่นต้องกินน้ำ
โดย
อืมจื่อไว้เด้อ ใส่ใส่อันนี้บ่เบิ่งดู อันนี้บ่เตรียมไว้นะโอ้
อืม สุกแล้ว
เพิ่นเพิ่นคั่วบ่ เพิ่นคั้นส้มเบิ่งเบิ่งเงียงมาเจอดู
โดย
อ๋อ
ประเทศสุกแล้วนี่
อาหารเที่ยง โอ้สุกหมูหรือปลาอันนี้
ปลา
ปลานิลบ่โอ้มีอาหารดีบัดนี้ก็บ่
โดย
บ่ซื้อแล้วแม่ตู้เราเฮ็ดแล้วอิ่มอยู่บ่นี่เบิ่ง เดี๋ยวสิไปซื้อลาบนี่จักสองชุดเนาะย้านบ่อิ่มเพราะว่าเพิ่นก็มีทั้งอ้ายสมบัติกับเอื้อยสามาแหน่
หอม
ประตูแหน่ สร้างก็ห้าคนรวมแล้วก็สิบกว่าคนแหละ เบิ่งดูข้าว สร้างสร้างทีมนี้บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ยเอาข้าวมาพร้อม เพิ่นย้านน้องเมย์ลืมนึ่งข้าว
เด้
อ๋อเอาดีแล้วแฮ่งร้อนหุ่มๆโอ้ย บ่าวสีโตตายก็สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อสายาใหม่บ่
ข้อยว่า
อะไร
ข้อยสิเปลี่ยนฉายาใหม่บาดนี้เช้าช้าบ่าวสีบ้านนานะ
เอาแบบได้ป่ะนี่
เอาบ่าวสีคร้านมาจ้ะ
บอกสีคานมา
แม่น
คือไว้เนาะ
คือบ่ <laughs> ส่วนยามใดมีแต่รอดรอดข้อยว่าเอาฉายาเป็นบ่าวสีคร้านมาเนาะ
ไปก่อนไปก่อนเด้
แม่นสาวนวลสบายดีเด้อ
โดยสบาย
สาวนวลสายลุยแล้วเนาะ
แม่น
เอาฉายาใหม่บ่
สายลุยแล้วก็ จักแม่นหยังข้อยเปลี่ยนใหม่มันบ่เร่งขึ้นเพิ่นว่า
ห่าน ข้อยสิเปลี่ยนให้ใหม่เอาบ่
สาว แนวใด
สายลุยน่ะเปลี่ยนเป็นสายลืมซะ
ได้ก็มีแต่ว่าอันนี้ มันว่าแล้ว
สายลืมจั่งใดบัดนี้สายลืม
มันส่งมานี่
โดย
มันกำลัง
เออ
อ่า
มันบอกว่า
จั่ง
ที่เจ้
ชอบเสียวๆไหม
ใดก็ได้แล้วเนาะว่าสิ
โดยโดยอ่าเว้าหยอกเว้าใหญ่กันไปบ่าวสีสาว สาวนวลเออเกือบเว้าบ่าวนวลสาวสีได้กี่นี่ อ่า
เอาแล้วบัดนี้เนาะ
โดยเว้าไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วข่อยก็ได้ หันมาหาทางลูกสาวข่อยก่อน
อืม
อ๋อเสียงคนคนแกงหอยผู้ ไปเบิ่งก่อนเด้อไปเบิ่งคนแกงหอยก่อน
โดย
อ่าที่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะอีหละสำบายดีแม่บุญสิไปเบิ่งสร้างแกงหอยก่อนลวกกูลวกอยู่แกงหอยจะว่าขี้เล็กบ่
โดยโดยสบายดี
ไปเด้อบ่จัก
บ่แกงใส่หม้อ
หอมกลุ่มอยู่
ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งสร้างก่อนใช้เกิบข่อยบ่สิ
โอ้ยเจ้าขึ้นทางไหนพวก
ฮะ
ขึ้นทางนั้นเลย
บ่ อ้าวพี่ทางลูกชายข่อยก็บุ้ยทำงานหนักอ่ะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
ทำงานบัดมือบัดเว้นลูกก็ได้ รถตากแดดนี่เอาเข้าห้องในลูกเอ้ย ว่าจะได้รถข่อยสิขี้โมกออกแล้วมันตากแดดนี่ อ่ะสิพาไปเบิ่งทางทีมงานสร้างก่อนบัดนี้ ฮ่าเด้อ อ่ะทีมงานสร้างสู้สู้ โอ้ติโตเบิ่งมาเบิ่งบัดนี้แล้วเราบ่จัก อ่ะก็ได้สองต้นเทหัดไว้เนาะ อ๋อเพิ่นเททั้งขอกก่อนอันนี้ เพิ่นกระจักความอหลีพอจังว่าเป็นสร้างดอกอันนี้ อืมขุมหนึ่งสามล้อที่รถ
สามหลอก
บ่พอ
ผมไงกับ สี่พูดเลย
อืมอันนี้พอดีเฮ็ดขุมน้อยบัดเตะยากเนาะ มันซ่าอีก
หน่อยแล้วมันติดมันสิยาก
แม่น
ผมไงก็ดีมันจังแหนนะ
แม่นจังแน่น แบบซี่แหละคัก เฮาเฮ็ดเฮาก็ง่ายอีกเนาะเวลาเฮาสุกเฮาสูดเฮาหยังอะ อืมผู้ผู้ ผู้อันโยก็โยผู้มา เซียนก็มาเซียนเฮาสิเอิ้นเซียนเนาะเพิ่นเอิ้นหยังเอิ้นเซียนบ่ <laughs> เตะให้มันเที่ยงติ
งัด งัดให้มันเที่ยง
อืม
ให้มันเข้ามุมมัน
อืมๆเพราะว่าเพิ่นนั่นเฮ็ดไว้ให้มันถูกมุมติมาเลาะเบิ่งก่อน เลาะไปนี่แหละเลาะพา เอฟ ซี เบิ่ง อืม เพิ่นหาก็ ทางนี้นี่ยังนี่ เพิ่นต้องเตะให้มาถึงนี้นี่เห็นบ่ นี่เพิ่นตามมุมตามเจเพิ่น ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดเนาะอันนี้ก็คันหา ทางพ่อตู้เพิ่น เออที่เธออ่ะมานี่ก็เพิ่นสิให้แล้วแล้วเพิ่นจังสิกินข้าวเพิ่นว่า แต่คลิปนี้เฮาก็สิมาเบิ่งทางแม่ตู้ก่อน คือเห็นเด็ดผักขี้มิกขี้มักมากินกับก้อยปลาคักแท้อันนี้เนาะ อ่ะ
แม่ตู้สา
อืมอ่ะสบายดีเด้อแม่ตู้สา
โดยสบายดีเด้อ
แม่ยังผักขะแยงบ่
บ่พักกะเมก
โอ้ว่าผักขะแยงนะ
อยู่ทางพุ่นบ่มีนะ
อ๋ออ๋ออ๋อโดยอาแม่ตู้สำบายดีเด้อโอ้เอามากินกับก้อยปลาบ่นะ
สบายดี โดย
อ๋อ
หักไหมเนาะอันนี้
ไปลักเอาทางใดนี่
ขอเอาน้ำเพิ่นหั้นแหล้ว
เออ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 คอ
ขอเด็ดน้ำเพิ่นขออยู่ขอกินนี่เด้อ
อยู่นี่สบายได้
แม่น
บ่ได้ปลูกก็มีผักหญ้าค่ะหุ่นนี่
แม่น
แม่แม่บุญหรือว่าเขาไปเฮาเลาะตลาดเฮาเห็นผักกระเดาบ่หรือผักกระโดน
ฮะ คือบ่ซื้อมากินนี่ล่ะกับลาบ
มันขมเฮาซีมค่ะ
ขมแห้งบ่
ขมจนซาลิ้น
โอ้บ่เอาแบบนะ คือของสร้างอะมาเมื่อวานนี่ขมพอดีแซ่บ
แล้วว่าจะว่าได้
ยังผักกะเดาอ่ะ
มัดหนึ่งห้าพันมัดน้อยๆ
อื
แล้วว่าว่า
ม
อันถ้าอยากซื้อกะอันนี้ซะถ้าอยากซื้อก็ซื้อบ่ต้องซีมแล้วว่า
โอ้
ให้เฮาซีมก่อน
เอ ออ่ะทางเมตู้ก็เตรียมผักเตรียมอันนี้มาเลย
โอ้ย
โอ้บ่ซื้อ โอ้บ่าวซีนี่ เสียงโทรศัพท์บ่าวซี อ่ะ ทางสร้างเพิ่นก็ได้ ว้าที่เธอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำเร็จเสร็จสิ้นดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะ อ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องตอนนี้สร้างกำลังอัน แบบเว้าภาษาลาวเนาะแบบ เตะตีนเสาเลยพี่น้องเอ้ยให้มันเที่ยงให้มันเข้ามุม แล้วก็ เทปูนหัดตีนเสาก็ถือว่าสำเร็จเนาะ อ่า แล้วไปอีกขั้นตอนหนึ่ง ยกขึ้นแล้วก็ยังเตะเสา เทปูนหัดตีนเนาะ เว้าภาษาลาวบ้านเฮาอาจังใดคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อเนาะขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านที่สมทบเข้ามาสร้างเฮือนให้น้องเมน้องไม้ ก็ฝันขึ้นให้น้อง อ่ะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง ติดตามไปน้ำกันว่าสิฮอดขั้นตอนใดถ้าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นสงสารหรือเมตตาก็คือสิสานฝันให้น้องสำเร็จเนาะอ่ะจังใดก็เสียมลาพาจากไปซะก่อนขอบบุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสำบายดี